กระเป๋าเอเวอรีนเข้าไปเนี่ยยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพราะว่าลองแจ็คเก็ตแล้วมันก็แบบเกินงบ อืม อร่อย แล้ว schmeckt ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาอยู่กับแนนในช่องของแนน Mantanee Nancy นะคะ ตอนนี้แนนกำลังจะออกไปข้างนอก ก็คือแนนจะไปเอายาก่อนนะคะ แต่แนนมาเริ่มถ่ายทำ vlog เลยนะคะ A Day with me นะคะ แล้วก็จริงๆเราก็จะทำในตอนของร้านนี้ต้องไปกิน อ่า วันนี้แนนจะไปที่มิวนิกนะคะ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่ต้องทำกับเพื่อน <laughs> กิจกรรมช้อปปิ้ง จริงๆไม่ใช่ คือถ้าใครที่ดูคลิปที่แนนไปพาไปช้อปปิ้งมาแล้วหรืออะไรนี่แหละ แล้วแนนน่ะก็คือไปที่ร้านกุชชี่มาใช่ไหม แล้วแนนสั่งชุดว่ายน้ำไว้หนึ่งชุด ก็คือมีสองชุดที่จะไปเปรียบเทียบนะคะ ว่าจะเอาชุดไหน ก็คือจริงๆไม่อยากได้แล้วอ่ะ เพราะว่าใช้เงินไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปได้ Hermès มาอย่างที่ทุกคนเห็น แล้ววันนี้ก็จะต้องไปที่ Hermès อีกนะคะ แล้วทีนี้ก็คือแบบมันจ่ายเงินไปเยอะแล้วอะค่ะ แต่ว่าไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นี่สิ ก็คือบอกเขาไว้แล้วเขาเก็บของไว้ให้แล้ว จะไม่เอาก็ไม่ได้ ก็นั่นแหละก็ต้องไปเอานะคะ แต่ตอนนี้นต้องไปเอายาก่อนนะคะ ไปเอายาที่แก้แพ้อากาศนะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปที่มิวนิกกันแล้วนะจะพาเพื่อนไปรับประทานอาหารที่ที่ร้านนี้นะคะ วันนี้นะจะไปที่ร้านทัมพุซีนะ หวังว่าจะไม่เปลี่ยนใจนะคะ จริงๆแล้วมี choice สองร้านนะคะ คือร้านทัมพุซีกับร้านแปรนเนอร์แต่อาจจะไปทั้งสองร้านเลยแปรนเนอร์เนี่ยก็คือร้านที่เราจะไปนั่งดื่มกัน ก็คือนันเคยทำคลิปกรุบกริบแล้วแหละวันที่นันวันที่มีเพื่อนสาวพี่เต้มาเยี่ยมที่ที่เยอรมันใช่ไหมเราก็ไปนั่งดื่มกันที่ที่ร้านแบรนเนอร์ร้านแบรนเนอร์เนี่ยนักฟุตบอลของ เอฟ ซี Bayern หรือว่า Celebrity หรือว่า Influencer เนี่ยชอบไปนั่งนะ ซึ่งเราอาจจะไปแค่นั่งดื่มเราอาจจะไม่ได้กินอาหารนะคะ แต่แต่ตอนนี้ไปเอายาก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาแต่งเนื้อแต่งตัวกันนะคะอ่ารถเพื่อนบ้านมาก็มองว่ายินนี่ทำอะไร ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปเอายาก่อนแล้วก็เดี๋ยวแต่งตัวสวยๆแต่งหน้านะคะ แต่งตัวชุดนี้แหละ เป็นชุดของเซนโดรนะคะ สวยมากเลย ก็แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปในเมืองกันค่ะทุกคนตามไปด้วยกันนะคะ
Let's go. Freedom.
ตอนนี้เราอยู่ที่คัมพูซีนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมากินอาหารเย็นที่นี่ด้วย แต่ตอนนี้มันยังแบบ ตอนนี้มันแค่สามโมงครึ่งอยู่นะคะ ก็เลยมากินกาแฟก่อน เราก็นั่งในส่วนของด้านหน้าที่เป็นของคาเฟ่แล้วมันจะมีโบสถ์ข้างหลังแบบสวยแบบนี้นะคะ คือมุมที่เราต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วเราก็ได้ตัวนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป แดดมันแรงมากเลยอะแต่ทัมพูซีเนี่ยคือ ต้องมาเช็คอินแหละ ถ้ามามิวนิกอะก็คือใครที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมิวนิกนะ ตรงนี้ร้านนี้ได้นะคะ คืออาหารเดี๋ยวเราจะรีวิวตอนที่เรากินเลย แล้วเดี๋ยวขนมก็เดี๋ยวให้ขนมมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่าดีปังไม่พังยังไงอะไรก็ว่ากันนะคะ มุมดีมาก
ถ้าใครที่แวะมาที่ร้านทัมโพซีนะคะ อยากจะดื่มแค่คาเฟ่แล้วก็กินขนมนะคะ ก็นั่งที่ด้านหน้านะคะ บรรยากาศก็จะดีมากๆเลย แล้วก็เข้ามาเลือกขนมเค้กด้านในนะคะ choice ของขนมเค้กก็คือเยอะมากนะคะ วันนี้เนี่ยเลือกเป็น Schwarzwald Himbeer นะคะ เป็นขนมเค้กที่มาจาก Black Forest นั่นเองค่ะ น่ากินมากๆเลย
ค่ะเรากับสามี อืม อร่อย แล้ว schmeckt ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ร้านอาหารแล้วพูดเสียงดังไม่ได้อีก เมื่อกี้ไป Hermès มาแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไร แต่ว่าได้ของมานะคะ แล้วก็ซื้อสมบัติบ้านมาอีก ก็หมดตังไป สองพันหนึ่งร้อย ยูโร แปดหมื่นกว่าบาท ก็เดี๋ยวตอนนี้มารีวิวร้านอาหารทัมโพซีนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ตั้งใจที่จะรีวิวร้านอาหารว่าร้านนี้มามิวนิกต้องมากิน ก็คือ ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่เมนูก่อนเลย เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเพื่อนมาก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะดื่ม Apero Spritz กันเนาะ baby ใช่ไหม Aperitif นะคะ ก็คือเรียกน้ำย่อยว่างั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะกินอาหารซีซ่าสลัดร้านนี้ก็อร่อย แล้วก็สลัดมิดเอ่อกับกุ้งก็ดีนะคะ นี่เห็นไหมน้ำส้มๆเนี่ย ก็นั่นแหละค่ะ ก็อาจจะกิน Carpaccio ก็มี Willst du auch Carpaccio essen?
Warte erst mal, oder? Bis die anderen. Wer, wer kommt noch eigentlich?
Ja, wir warten noch. Äh, der Decki, ihr Mann, ich rufe sie an.
Der Decke und der Mann kommen noch.
Ja, genau. นี่นะคะ ร้านซัมโบซีวิว ตอนร้านจะมีสองโซนนะคะ เมื่อกี้ที่พาไปกินกาแฟที่ดื่มกาแฟกินขนมเค้กเนี่ย ก็คือโซนด้านหน้าก็วิวถ่ายรูป แล้วอันนี้ก็เราก็ตูมผู้ชายคนนี้จังเลยมากับเมียเหรอ และนี่ก็อยู่อยู่ในสวนนะคะ ก็คือบรรยากาศก็เหมือนนั่งสวนกินข้าวนะคะ เป็นร้านอาหารอิตาลีเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะสั่ง Aperitif ไปก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ Was was hast du denn? Chardonnay oder?
Chardonnay, ja.
Chardonnay แล้วก็ Aperol Spritz นะคะ ร้านอิตาลีต้องดื่มแบบนี้ มันก็จะแบบสดชื่น กับวิวแบบนี้ อากาศแบบนี้ทุกคน นี่นะคะ ของเราสั่งคาปาชูมา ก็มีการทำอะไรให้มันดูดีคาปาชูก็คือเป็นเนื้อ beef สดนะคะผู้หญิงคนนี้สั่งอะไรคะ
อะไรไม่รู้ค่ะ Burrata Burrata ค่ะ
พูดอีกรอบหนึ่ง burrata ก็คือเป็นชีสนะคะ กับขนมปังน่ากินมากเลยอะหน้าตาดีนะคะ
ไม่รู้อร่อยไหมแต่ว่าต้องลอง
Bon appétit ค่ะ โอเค jetzt ihr könnt essen ihr dürfen
Wir dürfen erst
Ähm, nein, danke schön.
นี่นะคะพาสต้าทรัฟเฟิลที่ทำภาษีน่า กินมาก
Anfang Juni oder
หอ มมาก
Just mal erst mal kurz
Und wo geht's hin?
อู้ Garnelen นะคะ Was hast
Student
Ähm, mit Kalbsragout.
ครับมิดเนื้อเนื้อลูกวัวอ่อนสลัด healthy มากชนี
ลดความอ้วน
Bon appétit นะคะ อุ้ย clean มากค่ะ
Ja,
นี่ของเราคือแบบมันดีอ่ะ
Dann machen wir die
ฮัลโหลทุกคนกลับมาที่บ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ไปกินอาหารที่ทำปูซีมา โอ๊ยตายแล้วหน้าฉันทรุดโทรมมาก ก็อร่อยมากนะคะ แต่ว่าแท็กเขากินสลัดแท็กก็บอกว่าสลัดของแท็กไม่ค่อยอร่อย แต่ว่าของแนนพาสต้าทรัฟเฟิลก็คือดีนะคะ แต่ว่าใดๆก็คือของคุณสามีที่เป็นกุ้งอ่ะ เอออร่อย อร่อยของเรานะคะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าค่อยไปกินที่เป็นกุ้งนะคะ แล้วก็ใดๆก็คือ วันนี้อย่างที่บอกว่าไป Hermès มาด้วยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่อยากจะ unboxing เลย แต่ว่าก็จะทำ unboxing ในตอนท้ายคลิปด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่า A Day with me คลิปนี้เป็น A Day with me เออว่างั้นนะคะ แล้วก็หนึ่งวันที่มิวนิกเราได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะพาเพื่อนมา unboxing กันแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าความตั้งใจเนี่ยจริงๆก็คือไม่ได้แบบอยากมา unboxing ในที่นี้หรอก แต่ว่าด้วยคลิปที่มันแบบมันไม่ได้ยาวมากอะไรอย่างงี้ไง เพราะเวลาเราไปเจอเพื่อนอะแล้วแท็กเอาสามีไปด้วยนั่นก็มีสามีไปด้วย แล้วจะถ่ายคลิปในตอนนั่งคุยกันมันก็กระไรอยู่อะไรอย่างงี้ไง ฝรั่งเขาก็แบบไม่ได้ชอบอะไรอย่างงี้ไง ก็ใดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาเปิดถุงแกะกล่องกันด้วยว่าเนี่ยไปได้อะไรมาจาก Hermès บ้างนะคะ ฉันรักฉันเริ่มรัก Hermès มิวนิกแล้วนะ แล้ววันนี้อ่ะจริงๆแล้วเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไป unboxing เนี่ยแนนพยายามที่จะทำนัดไว้กับน้องคนที่เป็นเวียดนามนะคะ ซึ่งนะว่าเขาน่ารักดี แต่ว่าเขาไม่ตอบอีเมล แล้วทีเนี้ย ไม่ใช่เป็นที่แรกนะที่ไม่ตอบอีเมลเอาจริง Hermès ได้ตอบอีเมลยากมาก แล้วแนนก็ได้คนขายคนหนึ่งซึ่งคือใครก็ได้แล้วแหละทีเนี้ย แล้วทีนี้ก็มีน้องคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็เข้ามาต้อนรับเรา แล้วถามเราว่าอยากได้อะไร ทีแรกนั้นก็ มีรองเท้าที่แนนอยากซื้ออยู่สองคู่นะคะ แล้วรองเท้ามันก็ไม่มีสเปคที่เราต้องการ แล้วทีนี้ก็นายก็เคยพูดถึงเรื่องกับว่านายเคยขอกระเป๋าไปแล้วกระเป๋าที่ได้มามันยังไม่ตรงสเปคอะไรเงี้ย แล้วเป็นไปได้ไหมที่นายอยากได้สเปคที่นายเคยขอไว้ แล้วทีนี้เขาบอกว่าถ้าได้ไปแล้วมันก็คือไม่ได้เอาจริงๆเราก็รู้อยู่แต่เราแบบก็ทำเรื่องที่จะคุยกับเขาอะไรอย่างงี้ไง แล้วก็ก็ขอดูเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าอยากได้แจ็คเก็ต ก็คือวันนี้คุณสามีมีงบให้แค่ เล็กน้อยไม่ได้มากนะคะ แต่ว่าเออแจ็คเก็ตที่แบบที่ได้มาอะไรเงี้ยที่เขา present เรามาเนี่ย ราคามันก็ยังแบบสูงเกินไปแล้วเราเพิ่งใช้เงินไปว่างั้นนะคะ แล้วทีนี้ทำไงต่อก็เลยเราอ่ะ ก็เลยไปเอ่อขอกระเป๋าเขาเลยทีนี้บอกว่าเออเนี่ยเพื่อนร่วมงานของเธอบอกว่าให้ฉันกลับมาในอาทิตย์ในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้า แต่อาทิตย์หน้าฉันไม่ว่างฉันก็เลยกลับมาอาทิตย์นี้เพื่อจะมาดูกระเป๋าเอเวอรีนนะคะ แล้วเขาบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปดูให้ แล้วมีสีในใจไหมเราบอกว่าเราอยากได้สีทอง แล้วเขาก็หายไป แล้วเขาก็กลับมาพร้อมกับกล่องนะคะ แล้วเราเราก็ได้เอเวอรีนมานะ เดี๋ยวจะ unboxing ให้เพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวไปตั้งเอาขาตั้งกล้องแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมา unboxing กันนะคะอ่าเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาทำ unboxing กันนะคะ ซึ่งของมีทั้งหมดสองถุงนะคะอ่ะ หรือก่อน อันนี้เป็นของขวัญที่ซื้อให้เพื่อนเป็นวันเกิดนะคะ ก็จะขอไม่เปิดแล้วกัน แต่จริงๆของชิ้นนี้ได้มาทีหลังนะคะ ตอนที่ขอกระเป๋าเอเวอรีนเขาไปเนี่ยยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพราะว่าลองแจ็คเก็ตแล้วมันก็แบบเกินงบ แล้วก็เดี๋ยวหันกล้องนิดนึง มันเหมือนกับเราไม่ได้มองหน้ากล้อง คือขอเอเวอรีนไปแล้วแล้วมันเกินงบใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เลย เอ่อ ก็เลยแบบขอไปเออขอเอเวอรีนแล้วเกินงบไม่ใช่สิขอดูแจ็คเก็ตไปแล้วแล้วมันเกินงบรองเท้าที่อยากได้สองคู่ก็ไม่มีนะคะ ก็เลยใจกล้าบอกเขาไปตรงๆไปเลยว่าเออเพื่อนร่วมงานเธอเขาแบบจริงๆเขาบอกว่าให้ฉันกลับมาดูเอเวอรีนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ขอชื่อเขาขอชื่อเขาก็เหมือนกับอารมณ์ดู story เราว่าเคยซื้ออะไรไปบ้าง แต่ก่อนหน้านี้สองอาทิตย์กว่าๆก่อนหน้านี้เราอะเพิ่งได้พี่เขาท้องไปไงเราก็เออเขาจะว่าไง แต่จริงๆเหมือนกระเป๋าใบเล็กๆแบบนี้เขาก็ไม่ได้นับยอดอะไรนะก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าเขาแบบก็ให้ให้ไปเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละก็เลยที่มาของการได้ถุงนี้มา ซึ่งเขาก็เอา เอเวอรีนมาให้เลยนะคะ ตอนที่เอาเอเวอรีนมาอย่างที่บอกเนี่ยยังไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ ซึ่งเอเวอรีนน่ะขอสี เอ่อ ขอสีทองเข้าไปนะคะ แล้วเขาก็กลับมาว่าฉันมีสีนี้สีเดียว ไม่มี choice อื่นให้เลือกนะคะแนนก็ถามเขาว่าสีอะไร เขาก็บอกว่าสีดำอยากดูไหม เขาถือกล่องมาแล้วนะ เราก็บอกดูสิ อ่ะก็สีดำ แล้วทีนี้ก็ได้สีดำ คือแนนอะเคยได้สีอีทูบมาแล้วใบหนึ่ง แล้วก็เคยได้สีอะไรมาอีกนะ จำไม่ได้อะแต่ว่านั้นรู้สึกว่านั้นเคยได้เอเวอรีนมาแล้วสองใบ แล้วเหมือนอย่างที่บอกว่านันขายต่อเพื่อนไปเพราะนั้นไม่ได้ใช้ แต่ใบนี้คือตั้งใจจะใช้เองนะคะ ก็เลยได้สีดำมานะคะ สีดำเป็นฮาร์ดแวร์เป็นเอ่อพาลาเดียมนะ แต่เอาจริงๆอ่ะตัวของเอเวอรีนอ่ะจะฮาร์ดแวร์สีอะไรมันไม่ได้มองเห็นเลย มันไม่ใช่เหมือนกับแบบ มันไม่ใช่เหมือน Birkin หรือว่า Kelly ที่มันแบบเห็นเด่นมาแต่ไกลอะไรอย่างนี้ไง ก็นี่นะคะก็ได้เป็นตัวนี้มานะ ซึ่งการ adapt ใช้งานของนางอ่ะ ก็จะผูกกับ Twilly เดี๋ยว Twilly อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะ Twilly อยู่ไหน คือ Twilly เราเราเอามาผูกแล้วก็ถือแบบเล็กๆอ่ะ น่ารักมากเลยเดี๋ยวนั้นจะไปพันแล้วนจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนั้นต้องไปหาหน่อยว่า Twilly นั้นอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ได้ใบนี้มา พอได้ใบนี้มาแล้วนะคะอ่ะยังไม่พอ เราก็ถามเขาว่าเธอมีตัวโรดิโอหรือเปล่า ซึ่งเรียกชื่อผิดด้วยนะ ก็คือน้องม้าว่างั้นนะคะ ที่เป็นตัวแขวน แล้วเขาบอกว่าน้องม้าเหรอ อยากได้แบบไหน แล้วเราอ่ะเคยไปเห็นของคุณเอกอะค่ะ คุณเอกนางโพสต์ในอ้าทำไมมันดูขาวๆอย่างเงี้ยไม่รู้ คุณเอกนางโพสต์ใน ไอ จี Story นางหรือว่าใดๆ หรือที่ใดที่หนึ่งนี่แหละ แล้วเห็นว่าเป็นสีขาวแล้วแบบ คือสีขาวทั้งหมดเลยอ่ะ คือแบบว่า so white อ่ะ ก่อนหน้านี้มี so black ใช่ไหม แล้วเราเห็นแล้วเราว่า เฮ้ยมันสวยจังเลยอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าสีขาวหมดเนี่ยเขาไม่น่าจะมี แต่เดี๋ยวเขาลงไปดูให้นะ แล้วเธออยากได้อะไรอีก เราก็บอกว่า เออเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องซื้อของขวัญแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบพวกเมคอง makeup อะไรเงี้ยให้เพื่อนเขาบอกว่าโอเคงั้นเธอไปรอตรงนั้นได้เลยแล้วเธอไปเลือกสีลิปสติกหรือว่า blush on อะไรใดก็แล้วแต่ที่เธอจะซื้อของขวัญให้เพื่อนเธอที่เธออยากได้อ่ะไปเลือกตรงนั้นแล้วเดี๋ยวฉันขึ้นมาหาเธอนะแล้วเราอ่ะแล้วทำไมน้องไปนานจังเราก็รออยู่นั้นประมาณสิบนาทีอ่ะแล้วทีนี้เราก็ลืมไปแล้วนะว่าเราถามถึงตัวนี้เพราะว่าใจจดว่าเออฉันได้เอเวอรีนแล้วอะไรเงี้ยแล้วน้องก็กลับมาโดยน้องเอาตัวนี้มาให้นะคะ แล้วเราก็แบบ ก็ไม่ได้คิดว่าสีจะสวยหรืออะไรนะคะนึกว่าเป็นโรดิโอธรรมดาอะไรอย่างนี้ไงแต่พอน้องเอามาให้น้องก็เอา โรดิโอแบบ มีปีกมาให้อะทุกคนสีสวยมากเลย สีงามสีงามมากเลยนะคะน้องก็น่าจะเข้ากับเอเวอรีนสีดำนะคะแต่แต่ก็คือเอามาเพราะว่า เราคาดหวังว่าปีนี้เราจะได้เคลลี่สีทอง <laughs> นะคะก็ดูนะสีเขา ก็ได้เนาะน่าน่ารักจังเลยอ่ะลูกสาวโถโถโถ น่ารักมากเลยนะคะใครที่เห็นมือดำๆของดิฉันอย่าซีเรียสนะคะดิฉันเป็นคนผิวดำ มือก็ดำตรงไหนๆก็ดำ นะคะ อ่าได้สิ่งนี้มาแล้วพอเราได้สองสิ่งอย่างนี้มาแล้วเรามีความรู้สึกว่า ตื้นตันจังเลยอะโถโถโถพ่อคุณพ่อคุณเอามาให้อะไรอย่างงี้ไง พ่อคุณเป็น เป็นคนน่ารักที่สุดใน store มิวนิกในช่วงนี้นะคะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีคนขายคนหนึ่งไม่น่ารักเลย ให้ฉันซื้อโน่นซื้อนี่ไปตั้งเยอะแล้วไม่ให้นะคะ พอน้องให้มาแล้วก็ต้องสมนาคุณน้องหน่อยหนึ่งก็ซื้อช่วยซื้ออย่างอื่นน้องนะคะ ก็เลยซื้ออันนี้นะคะเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนอ่าวางไว้ก่อนอันนี้ก็จะไม่เปิดนะคะเพราะว่าเป็นของขวัญให้เพื่อนเนาะแล้วก็ซื้อแบบ blush on สวยๆนะคะแล้วก็ สีทาเล็บค่ะชอบสีทาเล็บของ Hermès มากเพราะว่าสีมันสวยแล้วก็มันใช้ดีแล้วก็ใดๆคือซื้อเพราะว่าอยากอุดหนุนน้องอะค่ะแล้วราคามันก็ไม่แพงนะคะสีทาเล็บเนี่ยราคาอยู่ที่สี่สิบห้ายูโรไม่แพงสำหรับ Hermès ว่างั้นนะคะถ้าแบบไม่อยากเดินมือเปล่ากลับมาเออเออคือใครที่เข้าไปที่ Hermès แล้วแบบก็อย่าเดินมือเปล่ากลับมานะมี story บ้างในนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อพวกลิปสติกซื้อ blush on หรือว่าซื้อน้ำหอมแบบกรุบกรุบกริบกริบนะเพื่อให้กำลังใจคนขายที่เขาอุตส่าห์หาของให้เรานะคะก็นี่ก็เป็น blush on สีชมพูนะคะก็ซื้อมาเผื่อให้เป็นของขวัญวันเกิดใครหรือว่าเผื่อใช้เองเพราะว่า blush on เนี่ยมีอยู่สามอันแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่เคยแกะใช้สักอันหนึ่งเลยนะคะแล้วก็สีทาเล็บนะคะสีทาเล็บมีอยู่สีทาเล็บเนี่ยมีสามขวดแล้วแต่ใช้นะคะทั้งสามขวดอันนี้เป็นขวดที่สี่ก็ใช้เพราะว่าเราชอบนะคะเมสเสร็จมาบอกกันถึงเรื่องของราคาก่อนนะคะกระเป๋าเอเวอรีนในไซส์สิบหกมินิเนี่ยเขาใช้หนังเคลมองนะคะในการทำอืมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ยูโรนะคะแต่ reseller เนี่ยไปไกลมากแล้วนะคะ เอ่
น้องม้าตัวนี้นะคะเขาราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ยูโรนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสีทาเล็บ สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็เอ่อ blush on เนี่ย blush on หกสิบเก้า ยูโรนะคะ ก็เป็นการที่ไปเสียเงินมาวันนี้ค่ะหนึ่งวันที่มิวนิกก็ทั้งนี้ทั้งนั้นที่กองอยู่ตรงนี้ก็ได้ของที่อยากได้นะคะ ที่อยากได้อีกใบหนึ่งที่เป็นใบเล็กๆ ก็คือ Garden Party สีทองไซส์สามสิบ อันนี้อยากได้มากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าน้องคนขายจะหาได้ไหม ใช้ไม่ทันแล้วเนี่ยกระเป๋าแต่ว่าก็อยากได้นะคะ อืมนั่นแหละค่ะ วันนี้นะก็หนึ่งวันที่มิวนิกของแนนก็ราบรื่นจบไปได้ด้วยดีนะคะ น้องกระเป๋าที่อยากได้ก็ได้มาแล้ว นะ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูแต่ว่าคิดว่าน่าจะขึ้นรูปไว้ดูก่อนหน้านี้แล้ว รู้ว่าเดี๋ยวโอ้ยตายแล้วร่วง นะคะ คลิปหน้าแนนจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ประเทศสเปนกันค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าคลิปไหนจะออกก่อนหรือว่า แต่จริงๆเราต้องกลับไปทำงานสองอาทิตย์ไง แล้วก็ไปสเปน หลังจากที่ไปสเปนแล้วก็จะไปลอนดอนนะคะ หลังจากลอนดอนแล้วก็จะมีทริปในปลายเดือนมิถุนายน ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหน คร่าวๆเนี่ยอาจจะไปประเทศอิตาลีหรือว่าประเทศกรีกนะคะ ก็อาจจะได้ไปซันโทรินีอีกครั้งหนึ่งหรือว่าที่มิโคนอสนะคะ หรือไม่ก็ไปไกลเลยที่ลาสเวกัสที่สหรัฐอเมริกานะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะคะแนนจะพาเพื่อนไปเที่ยวแล้วก็มาอยู่กับแนนในช่วงของไลฟ์สไตล์พาช็อปพากินพาเที่ยว หรือว่าใดๆก็แล้วแต่นะคะ หรือว่านั่นแหละพาไปเที่ยวบ้านเพื่อนก็ได้ ใช่แล้ววันพฤหัสนี้เราจะไปเที่ยวบ้านน้องแอนนี่นะคะ ก็เผื่อจะได้ทำคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วเสียงแหบอีกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกันวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ